ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ไกลหน่อยครับ วันนี้ไกลหน่อยครับ เอารถเล็กมาครับ รถเล็กมา อากาศร้อนมากครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับ
จ้าเอ๋ไอ้งอ
อากาศร้อนมากครับ แถวนี้แถวทุ่งนาครับ แถวทุ่งนา ชานเมืองจากตลาดไทยก็ไกลพอสมควรครับ จะมาซ่อมงานครับ วันนี้ซ่อมงานเลย อากาศร้อนเลยมานั่งพักอยู่ ใต้ศาลาครับ
เนี่ยไฟเอาตัว เป็นยัง เอาไปให้ยี
ใต้ศาลาครับ
ที่หลอกเพลงใด ไปไม่รับเห็นว่าเขาเป็นนักก็จะหลอกเพลงใด
ใส่รองเท้าคอนเสิร์ตแล้วบัดนี้ ใส่รองเท้าคอนเสิร์ตแล้วบัดนี้มันยางขึ้นบ่ balance มันพลิก ซ้ายพลิกขวาก็บ่คิดว่ามันสิยาง กับปืนบ่พลิก พลิก พลิกเลอลิงเนาะ บ่บัดนี้มันพลิกซ้ายพลิกขวาก็คิดว่ามันบ่ มือที่สองมา มันบ่เจ็บ มือที่สองมาก็บ่เจ็บ แต่ว่ามามื้อนี้
ทุ่งนาครับ วันนี้ทุ่งนา
ใส่ แม่นแม่
อากาศร้อนครับ
ใส่รองเท้าคอนเสิร์ตเดินไหม
กำลังนั่งดู
เจ็บมากขึ้นนะ
คลิปของอุ๋งอิ๋งครับ
พอใส่รองเท้าแล้วเมืองยาง
เมื่อคืนก็นั่งดู เกือบตี 4 ถึงตี 5 คนเยอะครับที่จันทรารมย์ของศรีสะเกษครับ ผมดูทุกคืนทุกคืนครับ ดูทุกคืน ดูเรื่องหนา วันนี้ก็ดูเนี่ยกำลังนั่งดู
ปวดแห้งไหมน้ำตา
มาที่บ้านน้องครูครับ
อยู่ใหม่หอดใช่แล้ววะ
กำลังนั่งดูในร่มอยู่
โลกาจะเปลี่ยน
กำลังนั่งดูอยู่ในร่มครับ
เราไม่ได้ลาไปไว้ไง
ปิดไทม์ ไม่ได้ไปต่างจังหวัดครับ ช่วงนี้เมษานี้ก็อาจจะวิ่งต่างจังหวัดนะครับ แต่ ยังไปช่วงไหนยังเดี๋ยวดูต้องดูเวลาก่อนครับ ช่วง งาน เขาจะหยุดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็ได้ไป วันนี้เราก็มาอยู่
ก่อนมีประจำเดือน
แถวทุ่งนาแถวไซต์งานอีกที่หนึ่งครับผม
ปวดโลหิตก่อนฤดูมานี่ ก็ตามหมอเรียก
ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ช่วยดันหน่อยนะครับ
มึงอธิบายตอนนี้ได้ไหม
ช่วยติดตามช่วยติดตามหน่อยนะครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ
ยาอะไรตอนนี้ก็หมด
แล้วฤดูเองจะขึ้นไป ข้าจะเป็น
กำลังหัดทำครับ
ไม่โต แบบง่ายๆแบบนี้
กำลังหัดทำครับวันนี้ก็
ยาน่ะมี แต่มันจะช้า ถ้าเองวางใจข้า
มา
ช่วยให้
เก็บงานอยู่ไกลหน่อยครับมาคนเดียวเลย นั่งถ่าย คลิป บรรยากาศ ถ้าอยู่ไซต์งานข้างในครับคนมันเยอะแล้วมันร้อนอากาศมันร้อน อยู่นี่อยู่ชานเมืองครับ อยู่ชานเมืองครับมันก็ ดีนิดนึงครับ นั่งอยู่ในร่มอากาศดี กะว่ารอดูว่ารถซาเล้งก็จะมาขายน้ำกินมาครับเพราะตรงนี้อยู่ไกล จากชุมชน กำลังหาดูว่าเขามีขายของ ขายน้ำขายอะไรกินไหมอะไรเงี้ยยัง กำลังมองดูครับแต่ยังไม่มีรถผ่านไป ยังไม่มีรถขายน้ำมาเลยครับ ถ้าเราก็ไปก็ไกลครับประมาณสัก เกือบ 3-4 กิโลครับจากนี้ไป ใช้งานตลาดไทย แถวนี้ก็มี โรงปูนมิกครับ โรงปูนมิก ไปมาไปมาตลอด ช่วงนี้อากาศ เป็นก็เนี่ยปูนมิก รถปูนมิกกำลังแล้วนะฮะ รถปูนมิก นั่งตรงแถวแถว เขาเรียกตอนนี้เรียก อายาลาเหมือนกันครับแต่อายาลาเท่าไหร่18 78หรือ37นะครับประมาณนั้นนะครับ นั่งดูทางนู้นก็มีทุ่งนาครับ มีน้ำอะไรบ้างมีน้ำอะไรบ้างโอ้น้ำมาพอดีเลยครับ เอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่ ไอ้โค้กโค้ก โค้กแก้วโอ้น้ำมาพอดีครับ เราคอยพอดีเลย กำลังนั่งคอยรถ พอดีเลย น้ำมาพอดีเลยครับ น้ำปั่นนมไข่อะไรเงี้ยครับ ครับผมช่วยดันหน่อยครับ เป็นคลิปน้องใหม่ครับ โดดเดียวดาย อยู่กลางทุ่งนาครับยังไงก็ช่วยดันๆหน่อยนะครับ มาไอติมมาแล้วไอติม ไกลครับจะไกลจากนี้ก็ประมาณ 4-5 กิโลครับไกลพอสมควร จากตลาด ครับผม จุงกะ แชนแนล ครับยังไงช่วยดันหน่อยนะครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ กำลังฝึกหัดทำ ยัง มีครูบาอาจารย์ครับ ชี้แนะ หัดทำด้วยตนเองครับผม ยังไงก็ช่วยดันๆให้หน่อยนะครับถ้าเห็นช่องนี้ช่องจุงกะ แชนแนล ครับผม คนเมืองช้างครับคนเมืองช้างจุงกะ แชนแนล ของแท้ครับ ครับผม จุงกะ แชนแนล คนเมืองช้างโดยแท้ครับ ยังไงอย่าลืม ช่วยกด กระดิ่ง กดตะไคร้ใบมะกรูดกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยครับ ช่วยดันหน่อยนะครับ ครับจุงกะ แชนแนล คน เมืองช้างโดยแท้ครับสวัสดีครับ